สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตโรงเรือนของเรานะคะ โรงเรือนอนุบาล หลังจากเมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ ตื่นเช้ามา น้องหักเลยนะคะคุณผู้ชม เมื่อวานเพิ่งลงต้นกล้าอนุบาล เพิ่งอนุบาลต้นกล้าลงไปนะคะ เพราะว่าตัวที่กาดตรงนั้นเราใช้เป็นไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไม้ยูคาลิปตัส เขามีลักษณะที่จะแอ่นลงนะคะ น้ำขังนี่ขนาดว่าเจาะรูแล้วนะคะ แต่ว่าเขาระบายไม่ทัน เพราะว่าพลาสติกเรา ก็คือ ซื้อราคาแบบราคาถูกมานะคะ มันก็เลยยืดเวลาถูกแสงแดดร้อนๆมันก็ยืดแล้วทีนี้ พอฝนตกลงมา มันก็เป็นแอ่งท้องช้าง ไม่รู้จะทำมันยังไง ตัวนี้ก็คือ เห็นแก่ของถูกนะคะ เห็นเขายิงแอดมาใน Facebook แล้ว รามันได้จำนวนเยอะแล้วก็ราคามันถูกก็เลยลองซื้อมานะคะ ก็เลยมีสภาพเป็นแบบนี้ มันเป็นแอ่งท้องช้าง แล้วเราอาจจะดึงมันไม่ตึงด้วยค่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้เสียหายเลย ฝากไว้ก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ชม อย่าเห็นแก่ของถูกแบบนี้ เดี๋ยวจะได้ทำงานหลายรอบนะคะ หักหมดเลยจะได้ ให้สามีทำให้ใหม่นะคะลำบากสามีอีกแล้ว ตอนทำครั้งแรกนะคะ เขาก็ ตึงดีนะคะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปยังไม่ถึง 3-4 อาทิตย์เลยนะคะ เขาก็มีลักษณะที่จะเป็นอย่างนี้แล้ว ผ่านไป 2-3 ฝนแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่เป็นอะไร แต่ว่าเมื่อคืนน่ะ ฝนตกหนักมากนะคะ ภายในเวลาประมาณ2 ชั่วโมงเองนะคะ แต่ว่าดีที่ว่ามันไม่หล่นลงมาทับพวกกล่อง อนุบาลของเรา นี่ก็ต้องแก้ไขกันยาวเลย น่าจะได้ตัดไม้ยูคามาใส่ใหม่ เพราะว่าตัวนี้ฐานใช้จากแคร่เก่า โรงเรือนตัวนี้ใช้จากแคร่เก่า แล้วก็ใช้ ต้นยูคานะคะทำเป็นเสาขึ้นเป็นโรงเรือนขึ้นทางนี้ ก็คือใช้จากตัวเดิม เอาไว้เฉพาะสำหรับ อนุบาลต้นกล้า โอเค วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาดูอุปสรรคของเรานะคะ ในหน้าฝน ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ แต่ในฤดูแต่ละฤดูนะคะ เราก็จะมีอุปสรรค แตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เราใช้ทำโรงเรือนด้วยแหละนะคะ ว่ามันแข็งแรงพอไหมตัวนี้ ไม้ไผ่อาจ จะเก่าแล้วนะคะ แล้วก็ดอกแล้วก็แบกรับน้ำหนัก ของน้ำที่ตกอยู่บนพลาสติกของเราไม่ไหวนะคะ แต่ว่าพลาสติกของเราไม่ขาดนะคะ โบแค่เจาะรูให้เขาน้ำไหลออกตรงที่เป็นท้องช้างเฉยๆนะคะ เขาไม่ขาดแต่ว่าเขา ไม้เขาหักลงมา ตัวนี้ก็ซ่อมได้นะคะ แต่น่าจะซ่อมไม่ยาก ก็เป็นกำลังใจสำหรับ เกษตรกรอย่างเรานะคะ คนปลูกผักทั้งหลายนะคะ ต้องยอมรับไม่ได้ก็แล้วกันนะคะแต่เสียใจอยู่นะนิดนึง แต่ก็มันแก้ไขได้อยู่นะคะ ก็เลย ไม่อะไรมากนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกนะคะ สวัสดีค่ะ